เอาพี่หนุ่มถามเลยถามเลยถามเลยไม่เอาไม่เอา
อ้าวเนี่ยบอกไม่ต้องถามไง ไม่ใช่รอช่างภาพก่อน ให้เขาพร้อมก่อน นุนิว วันนี้มาร่วมกิจกรรมกับทางนาเป็นไงบ้างสำหรับตัวนี้
โอ้ยดีใจมากเลยครับรู้สึกแบบเป็นเกียรติมากๆที่วันนี้ได้มาพูดคุยได้มาแชร์ประสบการณ์ดีๆกับทาง
อืม ประสบการณ์
NARS นะครับก็เป็น cushion 2ตัวเลยครับวันนี้มี2ตัวมานำเสนอ
ครับ มีตัวสองตัวนี้มีตัวไหนบ้างนู่นนะนุนิว
ก็จะมีตัวน้องที่เป็นตลับกลมกับตลับเหลี่ยมตลับกลมจะเป็นสีครีมน้องเขาชื่อว่า
อ่าฮะ อ่าฮะ
Pure Radiant Protection Aqua Glow Cushion Foundation ครับ ซึ่งน้องเขาจะเน้นความแบบผิวฉ่ำ glow ซึ่งคิดว่าทุกคนน่าจะชอบอยู่แล้วนะครับ
เออ เออ
ซึ่งวันนี้ผมก็ใช้มาด้วยใช้น้องคนนี้เลยน้องเขาจะให้ความแบบเป็น
เออ
everyday look สบายๆไม่หนักผิวด้วยครับแล้วก็เล่นแสงเล่นไฟได้ดีเลยและที่สำคัญน้องเขาช่วยปกป้องจากมลภาวะด้วยครับ
ไอตัวหนึ่งอ่ะเป็นยังไงฮะที่มันแตะ
อีกตัวหนึ่งใช่ครับตลับเหลี่ยมสีดำครับน้องตัวนี้จะแตกต่างจากน้องตลับกลมนิดหน่อยครับน้องตัวนี้เขามีชื่อว่า
อ่า แต่เราเดียว อืม
Natural Radiant
อ่า <laughs> เก่งมาก
Natural Radiant Long Wear Cushion Foundation ครับชื่อทางการก็
เออ
จะยาวนิดหน่อยครับแต่ว่าจำได้
เออ สองตัวนี้มันมีความแตกต่างกันไหมนุนิวจริงๆแล้ว
เนาะแตกต่างกันอยู่ครับเนาะเพราะว่าน้องตลับเหลี่ยมเขาจะไม่ได้เน้นด้านความฉ่ำ
อืม
glow ครับเขาจะเน้นความการปกปิดที่ดีขึ้นครับอย่างผมก็สลับใช้ทั้งสองตัวเลยครับอย่างวันไหนที่รู้สึกว่าจะต้องแต่งหน้าแบบอยู่ทั้งวันอย่างเงี้ยก็จะใช้เป็นน้องตลับเหลี่ยมครับเพราะน้องเขาแบบไม่หนักผิวแล้วก็ติดทนทั้งวันด้วยครับปกปิดดีด้วย
อ่า ปกปิด เออ เออ อืม อืม อ่า อืม ทีนี้นี่นุนิวลองแชร์เคล็ดลับในการแต่งหน้าของนุนิวหน่อยสิเพราะแบบนุนิวแต่งหน้านี่คือแบบเป๊ะมากเป๊ะปังมาก
ก็จริงๆผมไม่ได้แต่งเอง
<laughs>
<laughs> แต่ว่าก็อย่างที่ พี่ทีได้พูดบนเวทีนะครับว่าก่อนที่เราจะใช้
อืม
cushion เราก็ต้องมีการเตรียมผิวก่อนเพราะว่าถ้าไม่ลงจริงๆไม่ลงก็ได้แต่ว่าอยากให้ลงมากกว่าครับเพราะว่าถ้าลงแบบพวก
อ่า อืม
skincare ก่อนอย่างเงี้ยจะทำให้เครื่องสำอางต่างๆติดอยู่บนหน้าเรานานขึ้นครับแล้วก็
อืม
จะไม่ทำให้แบบ เครื่องสำอางมันผลักออกมา
อืม
ครับ
จริงๆนุนิวเองมีโอกาสได้เลือกเครื่องสำอางใช้เองบ้างไหมครับจริงๆชีวิตจริงๆของนุนิว
จริงๆก็มีพี่ช่างแต่งหน้าแต่งให้ทุกวันเลยครับแต่ว่าเราก็เลือกได้นี่นาเราก็บอกพี่เขาได้ว่าไม่เราจะใช้
เออ เออ
NARS วันนี้
อ่า
หลังจากนี้ เราจะใช้ NARS
เออ
ฝากเอาฝากผลิตภัณฑ์ดีๆอย่างนี้หน่อยฮะ
อ่ะฝากเลยฝากเลยครับ
ครับก็ขอฝากน้อง cushion ทั้ง2ตัวเลยนะครับ
เก่งมาก
cushion ของทาง NARS นะครับมีน้องตลับกลมกับน้องตลับเหลี่ยมนะครับก็ใช้ดีทั้ง2ตัวแน่นอนอยากให้ทุกคนไปช้อปปิ้งแล้วก็ลองใช้กันเยอะๆเพราะว่าน้องเขาไม่ได้มีดีแค่ finish look ออกมาผิวสวยแต่น้องเนื้อสัมผัสน้องเขาก็เบาบางมากๆไม่หนักผิวและที่สำคัญมีเฉดสีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยใครเปิดของเล่น
ใครขโมยของเหรอ
มีเฉดสีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยตอบโจทย์กับอีกแล้วตอบโจทย์กับทุกสภาพสีผิวแน่นอนครับ
เอาอีกแล้ว เออ
ไม่ลูกไม่เข้าไม่เข้า ไป
นุนิวเจอนุนิววันเว้นวันแล้วนะช่วงนี้เดือนนี้ออกอีเวนต์ถี่มากเป็นไงทำไมถึงงานถี่แน่นขนาดนี้
ใช่ครับ จริงๆเดี๋ยวเดือนหน้าน่าจะเจอกันฉ่ำกว่านี้อีกครับแต่ว่าเดือนหน้าจะเน้นด้านแบบว่า
โอ้โห
festival ครับ แต่เดือนนี้ก็ดีแล้วครับให้ออกมาบ่อยๆบ้าง
อืม อืม
<laughs> ไม่งั้นเดี๋ยวแฟนๆจะคิดถึง
จริงๆนุนิวมีโอกาสพักบ้างไหมถามจริงๆมีโอกาสได้พักผ่อนบ้างไหมเหมือนทำงานเหมือนแทบไม่ได้พักเลย
มีอยู่บ้างบางช่วงครับ แต่ว่าช่วงนี้แบบถ่ายซีรีส์ด้วยที่หายๆไปก็
เออ
ไม่ได้หายไปแบบอยู่เฉยๆครับ มีงานรับด้วย
อืม
แล้วก็ถ่ายซีรีส์ค่อนข้างเยอะด้วยครับอย่างล่าสุดที่ปล่อยเพลงญี่ปุ่นออกมา
อืม
อันนี้ก็ไปแอบทำมาแบบไม่ได้บอกใครครับไม่ได้บอกทุกคนก่อน
อืมอืม อ่าฮะ อ่าฮะปล่อยเพิ่งปล่อยได้ประมาณสัก3-4 วัน
ประมาณ 4 วันครับ
เป็นไงบ้างกับกระแสตอบรับเพลงนี้นุนิว
ก็รู้สึกว่าเป็นซิงเกิลเดบิวต์ภาษาญี่ปุ่นของผมเพลงแรกเนาะครับ
เป็นญี่ปุ่นอืม
ก็ ผมชอบเพลงนี้นะ แล้วก็ไม่รู้ว่าแฟนๆชอบกันขนาดไหน เพราะว่าเราแบบเพิ่งปล่อยไป
อืม
4 วันด้วยแล้วก็ยังไม่ได้เคยร้องให้ทุกคน
อืม
ฟังเลยสดๆสักงานครับ
อ่า
ก็เดี๋ยวจะหาโอกาสมาร้องให้ทุกคนฟัง แล้วก็ดูว่าจะร้องตามได้ไหม ถ้าร้องตามได้แสดงว่าชอบ
อืม
ถ้าร้องตามไม่ได้ก็แปลว่าไม่ชอบ
อ่า อ่า
<laughs>
โอ้ย
แต่เห็นก็มีแฟนๆแฟนๆเป็นภาษาญี่ปุ่นแบบพิมพ์มาเยอะพอสมควรเลยนะ
เออในคอมเมนต์เป็น
เออในคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ย
คอมเมนต์เป็นภาษาญี่ปุ่นมา
เออ
ก็ จริงๆแฟนญี่ปุ่นน่ารักครับเพราะว่าผมอะไปญี่ปุ่นหลายรอบมากแล้วแบบ
อืมอืมอืม
ไปแบบโอ้โฮตั้งหลายหลายปีแล้วปีละหลายครั้งด้วยครับที่ผ่านมาไปจัด fan meet ไปจัดคอนเสิร์ตไปแบบทำ project ลับๆเยอะแล้วก็แฟนญี่ปุ่นก็คือน่ารักน่ารักกันทุกครั้งเลยเขาเรียบร้อยน่ารักครับ
ยากไหมครับกับการที่ต้องเป็นภาษาญี่ปุ่นทั้งหมดเลยอ่ะ
ยากไหมก็ ยากนิดหน่อยครับถ้าเรื่องสำเนียงอันนี้ผม
อืม
ก็พอมีพื้นฐานมาบ้างจากการดูการ์ตูน
อ๋อ
อ่า
<laughs> ดูการ์ตูนแล้วก็ฟังเพลงอยู่แล้วครับก็เลยอาจจะได้อยู่แต่ว่าถ้าสิ่งที่ยากเลยคือการสื่อสารกับ
นี่ก็เลย เออ อืม
สื่อสารในช่วงเวลาที่เราทำงานกับทางฝั่งญี่ปุ่นครับใช่แต่ว่า
ญี่ปุ่นนะฮะ
ทุกคนเหมือนมีดนตรีมาเชื่อมเข้าหากัน
เนี่ย อ่า
ก็ทำให้แบบอาจจะไม่ได้ยากขนาดนั้น
สื่อสารอารมณ์เพลงนี้ไม่ยากสำหรับพี่นิวเลย
ก็ไม่ยากครับเพราะเพลงนี้แบบเป็น First Day at Shibuya ครับก็แบบ
อ่า
feel สดใสสดใส
ใช่เออ
น่ารักน่ารักอยู่แล้วครับ
ซึ่งมันก็ตัวนุนิวเลยนะ
ก็เหมือน ก็เป็นตัวผมแหละครับ <laughs> เพลงนี้ไม่ได้แหวกจากผมสักเท่า
อ่า
ได้
ไหร่
เออ
ดีใจไหมกระแสตอบรับก็คือดีพอสมควรแบบยอดพุ่ง
feedback กลับมามีโอกาสได้เข้าไปดูไหม4
เร็วมากอืม
วัน
ก็เข้าไปดูแล้วครับแล้วก็ดีใจดีใจมากเลยเหมือนทุกคนก็อย่างเวลาที่ยอดวิวขึ้
ใช่ใช่ไปจัดตลอด เดี๋ยวน่าจะไปงานคอนเสิร์ต
นแบบ หลักแสนอย่างเงี้ยทุกคนก็จะมี road to ปึ๊บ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 วิวอย่างเงี้ยก็จะแบบตั้งเป้าแล้วว่าเดี๋ยวจะอาจ
อืม
เออ
จะถึงวิวเท่านี้เท่านี้แล้วนะ
อืม
เหมือนแบบทุกคนคอยให้การ support อยู่ตลอดเลยแต่ว่าจริงๆปีเนี้ยยังมีอะไรเซอร์ไพรส์ทุกคนอีกครับ
อืม โหนี่มันปลายปีแล้วนะเหลือเดือนเดียวแล้วนะปี
อืม
ใช่ครับปี
นี้อีกเหรอ
เซอร์ไพรส์อีกเหรอ
นี้
ปีนี้อีกเหรอ
ก็คือเดือนหน้า
ยังมีอีกเหรอนุ่นนิวยังจะมีอีกเหรอ
<laughs> ปีนี้ก็คือเดือนหน้าแหละครับ <laughs> เดี๋ยวเดือนสุดท้ายแล้วเดือนหน้าจะมีอะไรก็รอดูครับ
<laughs> เธอไปซุ่มทำอะไรไว้
ซุ่มทำอะไรยังบอกไม่ได้ครับแต่ว่า
เป็น เป็นโปร
ซุ่มไว้อยู่
เป็นโปรเจกต์เกี่ยวกับเพลงซีรีส์หรือว่าการแสดงหรือว่าอะไร
อุ๊ย บอกได้ไหมอะ
เออยังไง เออเดือนหน้าเธอจะต้องปล่อย
นั่นแหละเดือนหน้า
แง้มอ่ะ
แล้วนะ
แน่นอนครับ
แง้มอ่ะแง้มแง้ม
แง้มๆล่ะครับ
เกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับอะไร
เกี่ยวกับหูครับ
อุ้ย
อ้าว เดายากเลยทีเนี้ย
เพลงนั่นแหละ
พี่ยากเลยลูก
<laughs> เกี่ยวกับหูครับนั่นแหละ
เออ
เออ
ครับ <laughs> ยังบอกไม่ได้
เออ
เออเออเออ
นะแต่เดือนหน้า เออ เราไม่ได้ เราไม่พูดดีกว่า
อ่ะแต่ว้าวแต่ว้าวแน่นอนอ่ะใช่
อ่า ครับ
แต่ว้าวว้าวอันนี้ว้าวเลยครับ
ไหมอืม
เป็นสิ่งที่นุ้นยังไม่เคยทำมาเลยสักครั้ง
เออ
ก็ ไม่เคยทำแบบไม่เคยทำ แนวนี้
นี้
เอ
ครับ
อ่า
อ
<laughs>
อ่า
ไม่รู้เหมือนกันครับ
แต่เรากำลังจะไปที่ญี่ปุ่นเร็วๆนี้อยู่เหมือนกันไปคอนเสิร์ตที่นู่น
ใช่ครับเดี๋ยวต้นเดือนหน้าก็ไปแล้วครับไปจัดคอนเสิร์ต
อืม ที่ญี่ปุ่น
NuNew Dreamcatcher in Japan ครับ
เชิญ แต่
ก็จัด 1 วัน 2 รอบครับ ซึ่งระหว่างที่ไปก็จะมีวันที่ไปโปรโมทเพลงด้วยแล้วก็มีงาน
ด้วยอ่า
fansign ด้วยครับที่นู่นก็ทำงานหลายวันเหมือนกันครับ
อืม แสดงว่าคิวแน่นมากเลยตารางคิวตารางงานที่นู่นน่ะที่เวลาไปถึงญี่ปุ่นแล้วอ่ะ
ก็แน่นอยู่ครับ เหมือนแบบไปก็คือ ทำงานเกือบทุกวันแล้วก็อาจจะมีพักบ้างนิดหน่อยพอหายใจหายคอครับแต่นอกจากโปรโมทแล้วก็งาน
อืม อ่า
fansign แล้วก็คอนเสิร์ตก็จะมี งานลับอีกนิดหน่อยครับ
งานลับไม่ได้แอบทำอะไรอีก
<laughs> ลับอีกแล้วมีแอบ
แต่ลับ โปรเจกต์ลับเยอะนะเราอ่ะ
<laughs> ใช่ครับก็แอบแต่นี้ทุกคนก็น่าจะว้าวเหมือนกัน
อย่างคอนเสิร์ตที่นำไปนี่คือเป็นฉบับย่อใช่ไหมจากที่เราเห็นที่เมืองไทยกันหรือยังไง
ใช่ครับสเกลลดลงเยอะพอสมควรเลยครับเพราะว่าเนื่องจากแบบกฎของทางญี่ปุ่นที่นู่นครับของทางต่างประเทศว่าแบบจัดได้เท่านี้ๆกี่ชั่วโมงนะสเกลเท่าไหนๆครับใช่ก็จะลดเพลงลงมาเยอะพอสมควรแต่ว่าก็จะเหลือเพลงที่แบบทุกคนน่าจะอยากดูอีก
อืม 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 เออ อ่า
ไว้ครับเยอะเลย
line up เพลงสองรอบเหมือนกันไหมจัดสองรอบใช่ไหม
ใช่ครับจัด2รอบ line up เหมือนกันไหมมีที่ไม่เหมือนด้วยครับใช่ตั้งใจมาร้องให้ทุกคนฟังแบบเนี่ยเพลงนี้อยากร้องวันนี้ใหม่รอบนี้อีกเพลงหนึ่งก็อยากร้องอีกรอบหนึ่ง
เออ อ่า อ่า เออ เออแสดงว่ามี perform ใหม่ๆบนเวทีให้ได้แฟนคลับแฟนๆได้ดูดู
มีครับทุกคนน่าจะชอบชอบเลย
เออ
ฝึกพูดอยู่ใช่ไหมตอนนี้ภาษาญี่ปุ่นคือฝึกพูดแบบโต้ตอบอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ฝึกพูดไหม
เก่งแล้วเก่งแล้วเก่งแล้ว
ไม่เลยครับ <laughs> ไม่ได้ฝึกเลยครับ
<laughs>
<laughs> ส่วนใหญ่จะฝึกร้องเพลงมากกว่าครับแล้ว
เอ
เออ
อ
ก็ช่วงนี้ก็ทยอยจำเนื้อเพลงเพราะว่าจริงๆเพลงญี่ปุ่นน่ะจำเนื้อเพลงยากมากเลยนะครับเพราะส่วนใหญ่แบบเนื้อเพลงเขาไม่ค่อยซ้ำกันเท่าไรอย่างท่อน
อืม อืม
Hook เพลงไทยอย่างเงี้ยจะเนื้อเพลงซ้ำกันทุก
อ่า
Hook แต่อันเนี้ยเพลงญี่ปุ่นบางเพลงคือแบบ
เออ
Hook แรก Hook หนึ่ง
เออ
Hook 2 เปลี่ยน Hook 3 เหมือนเอามารวมกันแล้วก็
สองปีแบบเออหามเปลี่ยน
ไม่เหมือนกันอีกอย่างเงี้ยครับเนื้อเพลงเยอะแต่ว่าเพลงเขาเพราะเพลงน่ารักชอบ
ใช่เออ แต่คอนเสิร์ตครั้งนี้เพลงนี้ได้โชว์บนเวทีแน่
ได้โชว์ครับ
อ่า
Shibuya ครับ
อ่าถ้าถามจริง
อาบอกเลยก็ได้ได้ร้องแน่นอน <laughs>
ชิโบย่า ทำงานเยอะขนาดนี้เรา plan จะเอาเงินไปทำอะไรหรือเปล่านุนิวเนี่ย เมื่อก่อนบอกจะเอาเงินไปซื้อบ้านตอนนี้บ้านราคานุนิวเท่าไหร่กันแน่แล้วเนี่ย
<laughs> ตอนนี้ก็ดูๆอยู่นะครับก็ตอนนี้ก็เก็บไปเรื่อยๆแล้วก็
เออ โอ้โห
น่าจะเอาจริงๆถ้าซื้อบ้านอะน่าจะหายไปเยอะอยู่เหมือนกันเลยครับ
อืม
ใช่
เรามีแผนในใจว่าสิว่าเออบ้านเราจะต้องประมาณเท่าไหร่อะไรยังไงบ้าง
อาจจะไม่ได้แบบแพงมากขนาดนั้นครับ แต่ก็ดูๆอยู่ <laughs> จริงๆไม่อยากซื้อแพงมากอยากซื้อที่แบบ
อืม
มัน พอดีกับครอบครัวแล้วก็พอดีกับแบบ
เออ
จำนวนคนที่อยู่บ้านด้วยอย่างเงี้ยครับเพราะถ้าซื้อใหญ่เกินจริงๆตอนแรกอะจะดูบ้านที่แบบใหญ่ๆหน่อยแต่ว่าม้าบอกว่าไม่เอามันใหญ่เกินเดี๋ยวแบบวันๆผมก็ออกมาทำงานข้างนอกแล้วเดี๋ยวป๊าม้าอยู่บ้านสองคนกันเงี้ย
อืม อืมอืม มา เออ
ให้อยู่กับใครอะบ้านเบ้อเร่อเบ้อเท่อเลยไปเจอ Ghost <laughs> ทำไง
เออ โอ้
ทำความสะอาดบ้านไม่ไหวด้วยครับก็เลยเอาแบบขนาดพอเหมาะดีกว่า
อย่างนี้ปีนี้หรือปีหน้าจะได้เริ่มต้นโปรเจกต์นี้สักทีว่าเออซื้อบ้านสักทีอะไรเงี้ย
ผมว่าปีหน้า
ปีหน้าอืม
ปีหน้าน่าจะแบบมีแววแล้วครับแต่ช่วงนี้ก็ดู
อืม เล็งทำเลไว้ยังไงนุนิว
ๆเล็งไว้ แล้วครับตอนแรกคิดหนักมากเลยว่าจะอยู่แถวไหนดีจะขยับเพราะว่าผมมาเป็นพระประแดงบอยเนาะ
อืม
แดงบอย
<laughs> เป็นพระประแดงบอยที่คนรู้อยู่แล้วแต่ว่า
ไม่ได้บอย เออ
ก็กำลังคิดว่าจะขยับเข้ามาอยู่ในเมืองดีไหมหรือว่าจะแบบ
ไม่มีเออ
แต่ถ้าห่างจากที่เราเคยอยู่มาตั้งแต่เด็กอย่างเงี้ยไม่รู้ว่าป๊าม้าจะเหงาหรือเปล่าเพราะว่าญาติๆก็อยู่ฝั่งนู้นหมดเลยครับนี้ก็ขอไปชั่งน้ำหนักกันอีกสักหน่อย
อืม เออสัก เออ อืม เออ อืมโอเคขอบคุณคร
โอเคครับพระประแดงบัอย
บ
พระประแดงบอยครับ <chuckles>
พระแดงบอย นี่นี่มันมีเด็กหน้า
น้องนิว
ครับ
กล้องพี่ออฟลูกน้องนิวครับกล้องนี้ลูกหนึ่งสองโอ้
ครับ
โอเคนี่พี่หนุ่มต่อลูก
ครับ
พี่หนุ่มอีกทีนะลูกนะหนึ่งสองสามเออดีมากเปลี่ยนท่าให้พี่ด้วยรักตรงนี้แหละรักมาก
ครับ
อันนี้นิว
ขอบคุณครับครับ ครับ
51 นาทีขอถ่ายรูป20 นาทีนะลูก
<chuckles> ถ่ายรูป <chuckles> ครับ
จ๋าเราทำอะไร ฮะ
ครับ
อยากจะได้อวยพรปีใหม่นี่จริง
ได้ค่ะ
มือถือม่วงตรงกลางครับ
ขอคลิปอวยพรปีใหม่นี้หนึ่งที
แล้วดิ อ่ะ
ตั้ง
อ่ะกลางๆเห็นไหม
แป๊บหนึ่ง
โอเคอ่ะนุ้นนี่กล้องนี้นะลูก โอเคหนึ่งสอง
ครับ
หนึ่งสอง ครับ
ครับ เอาเดี๋ยว <laughs> อันนี้ก่อน
โอเคนะคะ
วันนี้
สามอีโมจิเหรอครับ
น่ารักมาก
ฝั่งนี้ค่ะฝั่งนี้
ได้เลยครับ
มาจากไหนนี่
โอเคนะคะโอเคนะโอเคนะ น้องขา
ได้ครับ
ไม่นี่มาตรงนี้ลูก ขายเสร็จก่อน
โอเค
มานี่นิว
เข้าใจไหม
อ่ะค่ะโอเคค่ะ